วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนแบบนี้นะทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครครับมาแบบนี้นะก็มีเรื่องราวที่นำมาฝากนะครับกันในแวดวงของเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมนะบางทีบางครั้งก็จะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยบ้างนะครับอยู่ในรายการนี้ทั้งหมดแล้วนะกับรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะก็อย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live แล้วก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้นะครับสำหรับวิดีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวจากคณะรัฐมนตรีครับไม่นานมานี้เองครับได้อนุมัติร่างกฎกระทรวงกำหนดวัสดุนิวเคลียร์ให้บุคคลนำไปใช้นะนำไปใช้ประกอบธุรกิจได้อ่าคราวนี้เท่าเลยว่าแทบจะปลดล็อกกันไปอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยนะครับไปกันที่นะวันนี้จะไปกันที่จังหวัดตรังนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเนี่ยเปิดการอบรมโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลในระดับจังหวัดและอำเภอนะถ้าคุณผู้ฟังที่ฟังรายการวิทย์ดีเด็ดและเป็นแฟนๆรายการวิทย์ดีเด็ดก็จะเห็นว่านะครับหลายต่อหลายตอนเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของนะครับจังหวัดนั้นจังหวัดนี้นะเมืองนั้นเมืองนี้ได้มีการพัฒนาโดยใช้ระบบนะครับ เอ ไอ บ้างดิจิทัลบ้างเนี่ยเข้ามานะครับเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะหรือการท่องเที่ยวในเยอะแยะมากมายนะครับจังหวัดตรังก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ขับเคลื่อนนะครับการพัฒนานะดิจิทัลทั้งระดับจังหวัดและก็ระดับอำเภอเดี๋ยวมาติดตามรับฟังกันในช่วงของวิทย์ทั่วไทยนะครับส่วนช่วงวิทย์สถานโลกครับวิทย์สถานโลกในวันนี้จะมาจัดอันดับยานพาหนะที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนมากที่สุดตัวการทำโลกร้อนเอ๊ะอะไรจะเป็นตัวการทำโลกร้อนล่ะเดี๋ยวมาฟังกันนะครับในช่วงของวิทย์สถานโลกนะครับแต่ช่วงนี้เป็นกันก่อนนะครับกับวิทย์หน้าหนึ่งครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตการสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live กับผมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นครับสำหรับวิทย์หน้าหนึ่งนะในวันนี้เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ครับสำหรับเรื่องราวของคณะรัฐมนตรีครับ มีมติอนุมัติร่างกฎกระทรวงกำหนดวัสดุนิวเคลียร์ที่บุคคลธรรมดาขอรับใบอนุญาตได้นะฮะถือว่าเปิดโอกาสให้บุคคลธรรมดาสามารถนำวัสดุนิวเคลียร์เนี่ยมาใช้ในการประกอบธุรกิจได้เรียกได้ว่าปลดล็อกอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นี่เองนะครับนายคารมพลพรกลางครับรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าคณะรัฐมนตรีอนุมัติหลักการร่างกระเอ่อร่างร่างกฎกระทรวงกำหนดวัสดุนิวเคลียร์ที่บุคคลธรรมดาขอรับใบอนุญาตได้พุทธศักราชจุดๆๆครับตามที่กฎเอ่อตามที่กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเสนอเนี่ยซึ่งมีสาระสำคัญเป็นการกำหนดให้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะสามารถขอรับใบอนุญาตมีไว้ในครอบครองหรือใช้นำเข้าส่งออกหรือผ่านซึ่งยูเรเนียมด้อยสมรรถนะที่มียูเรเนียมสอง สาม ห้าเนี่ยนะต่ำกว่าร้อยละ ศูนย์จุดห้า ลงมาโดยน้ำหนักและมีปริมาณตั้งแต่ยี่สิบตันขึ้นไปเนี่ยเพื่อเป็นเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้บุคคลธรรมดาเนี่ยนะครับสามารถนำวัสดุนิวเคลียร์ดังกล่าวเนี่ยมาใช้ในการประกอบธุรกิจนะครับโดยยูเรเนียมนะด้อยสมรรถนะดังกล่าวนะสามารถนำมาใช้เป็นบรรจุภัณฑ์สำหรับขนส่งวัสดุกัมมันตรังสีและใช้เป็นที่กำบังรังสีในกิจการอื่นๆได้นะอย่างเช่นการประกอบธุรกิจในการผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์สำหรับขนส่งวัสดุกัมมันตรังสีนะครับ ซึ่งทั้งนี้นะกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะได้จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นรวมทั้งได้ทำสรุปผลการรับฟังความคิดเห็นและรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นจากกฎหมายเกี่ยวกับร่างกฎกระทรวงดังกล่าวด้วยแล้วนะซึ่งตรงนี้นะฮะนายคารมยังกล่าวต่อนะครับว่าร่างกฎกระทรวงในเรื่องนี้เป็นกฎหมายลำดับรองที่ออกโดยอาศัยอำนาจตามความในพระราชบัญญัติพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะฮะและที่แก้ไขเพิ่มเติมซึ่งมีผลบังคับใช้นะผลใช้บังคับก่อนวันที่พระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผลใช้บังคับจึงอยู่ในบังคับของพระราชบัญญัติดังกล่าวที่กำหนดให้ต้องมีการออกกฎหมายลำดับรองตามพระราชบัญญัติพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมภายในระยะเวลา สอง ปีนับแต่วันที่พระราชบัญญัติหลักเกณฑ์การจัดทำร่างกฎหมายและการประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีผลใช้บังคับก็คือภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะซึ่งคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะเห็นชอบให้ขยายระยะเวลาในการออกกฎหมายลำดับรองซึ่งออกตามความในพระราชบัญญัติพลังงานนิวเคลียร์เพื่อสันติพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า และที่แก้ไขเพิ่มเติมออกไปอีกหนึ่งปีนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้วนะฮะดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการให้ร่างกฎกระทรวงในเรื่องนี้มีผลใช้บังคับก่อนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นี่เองนะครับปีนี้เลยนะก็ถือได้ว่านะถ้ากฎ นะกฎกระทรวงนะครับฉบับนี้นะซึ่งเป็นการกำหนดวัสดุนิวเคลียร์นะให้บุคคลทั่วไปบุคคลธรรมดานะหรือแม้แม้แม้กระทั่งคุณผู้ฟังเองที่นะครับประกอบธุรกิจนะที่จะต้องการใช้วัสดุนิวเคลียร์เนี่ยนะสามารถที่จะนำวัสดุนิวเคลียร์นะนำมาใช้ในการประกอบธุรกิจได้ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคุณผู้ฟังนะครับแล้วก็ผู้ประกอบการที่นะครับใช้วัสดุนิวเคลียร์นะในการประกอบธุรกิจอีกด้วยนะครับก็ถือได้ว่านะเป็น สิ่งเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่านะสำคัญแล้วก็ นะครับนะถือได้ว่าเป็นการปลดล็อกอีกระดับหนึ่งอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะถึงแม้ว่ากฎกระทรวงจะปลดล็อกไฟเขียวนะให้บุคคลธรรมดาที่ประกอบธุรกิจโดยใช้วัสดุนิวเคลียร์เนี่ยสามารถนะนำไปใช้ประกอบธุรกิจได้แต่ก็ต้องนะครับ คำนึงถึงความ นะระมัดระวังด้วยในเรื่องราวของวัสดุนิวเคลียร์นะตรงนี้ก็อาจจะมีทั้งคุณมีทั้งโทษนะครับ นะเหมือนอย่าง วัตถุทางวิทยาศาสตร์นะครับทั่วๆไปนะก็จะมีทั้งคุณทั้งโทษนะใช้อย่างมีประโยชน์นะครับ ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะอย่างดีที่สุดนะครับก็ถือได้ว่า นะถ้าใช้อย่างเป็นประโยชน์ก็จะได้สิ่งที่เป็นประโยชน์แล้วก็มอบประโยชน์ให้กับนะครับ ประชาชนบุคคลทั่วๆไปนะครับเป็นประโยชน์ต่ออะไรได้ต่อหลายอย่างแต่ว่าถ้าเป็นโทษเนี่ยนะถ้าใช้ไปในทางที่ผิดใช้ในทางที่ไม่ดีเนี่ยนะครับก็มันจะส่งผลอะไร นะครับในสิ่งที่ไม่คาดฝังอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นนะ ในต่อเมื่อนะครับกฎกระทรวงได้มีการบังคับใช้แล้วนะครับแอสซูมว่าสมมติว่าบังคับใช้ได้แล้วเนี่ยนะฮะก็ยังต้องเล็งเห็นความสำคัญในเรื่องราวของการใช้วัสดุนิวเคลียร์ไปในทางสร้างสรรค์ไปในทางที่เป็นประโยชน์นะครับประกอบธุรกิจจริงๆนะเพื่อที่จะนะครับนำไปสู่นะประโยชน์ของใครต่อใครนะครับหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวนะอ่ะฝากไว้ด้วยนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะสำหรับเรื่องราวคณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อวานนี้นี่เองนะอนุมัติร่างกฎกระทรวงกำหนดวัสดุนิวเคลียร์ให้บุคคลทั่วไปนะครับนำไปใช้ประกอบธุรกิจได้นะอ่านี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับจะพาคุณผู้ฟังไปจังหวัดตรังนะรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเนี่ยเปิดการอบรมโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลในระดับจังหวัดและอำเภอครับเรื่องราวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันต่อกับวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย คุณผู้ฟังยังอยู่กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมมาและรายการวิทย์ดีเด็ดครับพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนเลยนะทุกวันพุธและพฤหัสบดีทาง YouTube ของ RMUTP Live ถ้าคุณผู้ฟังมีข้อติชมรายการนะมีคำแนะนำหรืออยากให้นำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้เลยนะมีหลากหลายช่วงในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube ของ RMUTP Live นะครับทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์ว่า RMUTP Live นะครับแล้วก็ inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดอยู่ตอนนี้นะใต้คลิปเสียงรายการวิทย์ดีเด็ดก็จะมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะจะติชมจะแนะนำอยากนำเสนออะไรเนี่ยบอกกันเข้ามาได้นะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลยสักช่องทางหนึ่งนะครับที่สำคัญเลยคุณผู้ฟังนะครับฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วฝากไว้ด้วยนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเพื่อเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยครับวันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปจังหวัดตรังครับซึ่งรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเนี่ยนะเปิดการอบรมโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลในระดับจังหวัดและอำเภอครับเมื่อวานนี้นี่เองครับนายสกุลดำรงเกียรติกุลรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังครับเป็นประธานพิธีเปิดการอบรมโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลในระดับจังหวัดและอำเภอณห้องพัชรัตน์โรงแรมวัฒนาพาร์คอำเภอเมืองตรังจังหวัดตรังครับทั้งนี้สำนักงานสถิติจังหวัดตรังครับจัดการอบรมโครงการส่งเสริมความรู้เท่าทันเทคโนโลยีดิจิทัลในระดับพื้นที่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับดำเนินการจัดอบรมจำนวนสามรุ่นโดยมีวัตถุประสงค์ครับเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้และมีความสามารถในการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลเชิงสร้างสรรค์อย่างชาญฉลาดเป็นพลเมืองดิจิทัลที่มีคุณภาพนะครับนะมีการบริหารจัดการกำกับตนเองได้รวมถึงนะกำกับตนเองได้นะครับรวมถึงรู้เท่าทันแล้วก็สามารถปกป้องตนเองนะฮะจากความเสี่ยงต่างๆที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลรวมทั้งเคารพสิทธิตนเองและผู้อื่นมีความรับผิดชอบต่อสังคมเพื่อให้ประชาชนครับสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตโดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้เกิดมูลค่าเพิ่มนะทางด้านเศรษฐกิจและสังคมในระดับพื้นที่และเป็นการสร้างเครือข่ายเฝ้าระวังและเตือนภัยออนไลน์ในระดับหมู่บ้านอีกด้วยนะครับนะถ้าคุณผู้ฟังนะครับฟังรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับหรือว่าเป็นแฟนแฟนรายการวิทย์ดีเด็ดก็เห็นว่านะเรานะเห็นว่าผมได้นำเสนอไปหลายต่อหลายจังหวัดหลายต่อหลายเมืองหลายต่อหลายอำเภอตำบลนะบางทีก็เป็นชุมชนบ้างนะหมู่บ้านบ้างก็แล้วแต่นะ นะหลายต่อหลายพื้นที่นะครับให้ความสำคัญเลยในเรื่องราวของการใช้นะครับระบบ เอ ไอ ใช้ความเป็นดิจิทัลนะใช้เทคโนโลยีนะมาช่วยในการพัฒนานะครับขับเคลื่อนนะพัฒนาระดับจังหวัดและระดับอำเภอเนี่ยนะเยอะแยะมากมายหลายพื้นที่หลายจังหวัดก็เห็นว่านะหลายต่อหลายภาคส่วนในเมืองไทยเราเนี่ยนะครับให้ความสำคัญกันมากขึ้นในแวดวงของเทคโนโลยีในแวดแวดวงของดิจิทัลในแวดวงของ เอ ไอ นะครับก็นะแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าเล็งเห็นว่านะหลายหน่วยงานหลายภาคส่วนนะครับเล็งเห็นความสำคัญของนะเล็งเห็นความสำคัญเล็งเห็นถึงความหมายแล้วนะของการใช้ระบบ เอ ไอ ระบบดิจิทัลนะการใช้เทคโนโลยีทั้งหลายแหล่เลยนะครับนะก็จะเห็นว่านะบางพื้นที่ไหนที่ยังมองไม่ออกว่าเทคโนโลยีนะหรือ เอ ไอ หรือระบบดิจิทัลเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรหรือว่าอาจจะเห็นถึงความสำคัญแต่อาจจะยังกลัวๆกล้าๆเอ๊ะจะมาเอ๊ะจะใช้อย่างไรและใช้แล้วบางทีอาจจะกลัวเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่านะครับตรงนี้ขอให้มาดูหลายต่อหลายจังหวัดนะครับใครที่ฟังรายการวิทย์ดีเดี๋ยวจะเห็นว่านะได้นำเสนอกันว่าหลายต่อหลายจังหวัดหลายต่อหลายอำเภอหลายต่อหลายเมืองนะครับนะหลายพื้นที่ภาคส่วนเนี่ยเขาเริ่มให้ความสำคัญในเรื่องราวของการใช้ระบบระบบดิจิทัลบ้างระบบ เอ ไอ บ้างระบบในเรื่องราวของเทคโนโลยีบ้างนะครับก็จะเห็นว่าแปลว่าเขาเห็นถึงนะคุณลักษณะที่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างหนึ่งเขากล้าที่จะยอมรับเขากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับไปสู่ใน ยุคที่ทันสมัยขึ้นมานะครับโดยเฉพาะระบบราชการในหลายๆจังหวัดหลายๆภาคส่วนเดี๋ยวนี้นะเขานำเทคโนโลยีนำ เอ ไอ นำความเป็นระบบดิจิทัลเนี่ยมาใช้นะทำให้นะทุ่นแรงอะไรได้ต่อหลายอย่างถ้าใช้กันจริงๆนะครับนะไม่ใช่แบบที่ว่าผักชีโรยหน้าอะไรไม่ใช่นะใช้กันจริงๆเนี่ยรับรองว่านะครับ การงานนะครับในระบบระบบราชการเนี่ยนะเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าลื่นปรื้ดลื่นปรื้ดเลยทีเดียวนะครับอันนี้นะถ้าใช้กันจริงๆเนี่ยมันลื่นปรื้ดลื่นปรื้ดจริงๆนะครับนะคงจะไม่ใช่แบบที่ว่าอ่ะมาโชว์กันผักชีโรยหน้าคงก็คงจะไม่ใช่ในเมื่อที่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงกล้าที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้นะครับกล้าที่จะทำให้องค์กรหรือว่าหน่วยงานหรือนะครับระดับจังหวัดระดับอำเภอนะรู้เท่าทันเทคโนโลยีเนี่ยนะนำพาเทคโนโลยีนำพาเมืองจังหวัดนะให้เจริญก้าวหน้าขึ้นขึ้นยิ่งไปก็จะเล็งเห็นถึงความสำคัญของการใช้เทคโนโลยีการใช้ดิจิทัลนะครับการใช้ระบบ เอ ไอ รวมถึงการรู้เท่าทันนะการใช้เทคโนโลยีด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะครับอ่ะนะก็หลายต่อหลายจังหวัดนะก็เริ่มให้ความสำคัญแล้วนะอีกหลายต่อหลายพื้นที่นะครับนะจังหวัดของคุณล่ะ <laughs> นะครับอำเภอของคุณล่ะนะ เมืองของคุณล่ะนะได้ให้ได้เริ่มเปิดใจนะเปิดใจที่จะใช้ เอ ไอ เทคโนโลยีหรือว่าดิจิทัลบ้างแล้วหรือยังหรือว่าเปิดใจแล้วนะก็แชร์กันเข้ามาได้นะครับนี่คือวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนะครับเปิดการอบรมโครงการส่งเสริมและสนับสนุนการขับเคลื่อนการพัฒนาดิจิทัลในระดับจังหวัดและอำเภอครับนี่คือวิทย์ทั่วไทย ช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับนะช่วงวิทย์สถานโลกช่วงหน้าจะมาจัดอันดับยานพาหนะที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนมากที่สุดตัวการทำโลกร้อนเอ๊ะอะไรที่เป็นตัวการทำโลกร้อนไม่ต้องรอให้เสียเวลาช่วงหน้ามีคำตอบวิศราโลก ช่วงวิสถานโลก ช่วงวิสถานโลกครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดพบกันเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและพฤหัสบดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live ช่วงนี้วิสถานโลกครับเรื่องราวของ นะเรื่องราวของวิสถานโลกวันนี้จะมาจัดอันดับนะครับจัดอันดับยานพาหนะที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนมากที่สุดนะตัวการทำโลกร้อนเลยนะครับปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนโดยประมาณเปรียบเทียบจากรูปแบบการเดินทางเพื่อการเลือกใช้ยานพาหนะที่เหมาะสมและช่วยลดการปล่อยมลพิษสู่โลกของเรานะซึ่งโลกร้อนขึ้นทุกวันและมีแนวโน้มว่าอุณหภูมิจะสูงขึ้นทุกปีอีกทั้งอากาศยังแปรปรวนอย่างต่อเนื่องบางปีแล้งมากนะ บางทีก็ฝนตกหนักก่อนถึงฤดูกาลเป็นสัญญาณเตือนว่าโลกของเราครับกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างหนักจึงต้องร่วมมือร่วมใจกันในการรักษาสิ่งแวดล้อม เพื่อช่วยลดโลกร้อนและความปรวนแปรต่างๆที่เกิดขึ้นองค์กรพลังงานระหว่างประเทศหรือ ไอ อี เอ นะได้บอกถึงข้อมูลความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจกแบบ Well to Wheel นะตามรูปแบบการขนส่งผู้โดยนะ โดยการ ด้วยผู้โดยสารนะครับด้วยเครื่องยนต์นะโดยใช้วิธีพิจารณาระยะทางในหน่วยกิโลเมตรและจำนวนผู้โดยสารของยานพาหนะแต่ละประเภทนะซึ่งพบว่ารถไฟเป็นยานพาหนะที่ปล่อยก๊าซ น้อยที่สุดเลยนะเอ้ยไม่น่าเชื่อนะโดยการเดินทางด้วย รถไฟเนี่ยจะช่วยลดปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนได้ประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อผู้โดยสารหนึ่งคนครับทีนี้นะคุณผู้ฟังเรามาฟังหกอันดับยานพาหนะที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนมากที่สุดนะโดยเฉลี่ยทั่วโลกเลยนะครับคุณผู้ฟังนะมี ยานพาหนะในใจหรือไม่ว่าเอ๊ะยานพาหนะ นะชนิดไหนที่เป็นตัวการทำโลกร้อนนะครับเรามาดูกันเลยนะเราจะไล่กันตั้งแต่อันดับหกแล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงอันดับหนึ่งอ่ะให้ลุ้นกันนะมาที่อันดับหกก่อนเลยนะเป็นรถไฟครับนะอย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ต้นนะรถไฟ ปล่อยก๊าซโดยโดยเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ สิบเก้า กรัม ต่อการเดินทาง หนึ่ง กิโลเมตรของผู้โดยสารครับไล่ขึ้นมาอันดับห้าครับเป็นรถสองล้อแล้วก็สามล้อก็นึกถึงตุกๆอะไรเงี้ยนะนึกถึงจักรยานเนี่ยนะครับนะนึกถึงมอไซค์มอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับนะขอไปมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับปล่อยก๊าซโดยเฉลี่ยอยู่ที่สามสิบเก้ากรัมต่อการเดินทางนะครับหนึ่งกิโลเมตรของผู้โดยสารนะครับไล่ขึ้นมาอันดับสี่ครับเป็นรถบัสและรถมินิบัสนะครับปล่อยก๊าซโดยเฉลี่ยอยู่ที่หกสิบสามกรัมต่อการเดินทางหนึ่งกิโลเมตรของผู้โดยสารครับอ่าเริ่มไล่บี้มาเรื่อยๆแล้วมาถึงอันดับสามครับก็คือเครื่องบินนะครับปล่อยก๊าซโดยเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามกรัมต่อการเดินทางหนึ่งกิโลเมตรของผู้โดยสารครับอ่านะมาถึงอันดับที่สองครับนะมีนะคุณผู้ฟังมียานพาหนะในใจหรือเปล่าว่า ยานพาหนะตัวไหนที่เป็นตัวการทำโลกร้อนเนี่ยนะมาถึงอันดับสองเลยก็คือรถขนาดเล็กและขนาดกลางครับปล่อยก๊าซโดยเฉลี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดกรัมต่อการเดินทางหนึ่งกิโลเมตรของผู้โดยสารครับและอันดับที่หนึ่งเลยครับตัวการเลยอาจจะเป็นตัวการเลยนะครับก็คือรถขนาดใหญ่ครับรถขนาดใหญ่ปล่อยก๊าซโดยเฉลี่ยอยู่ที่สองร้อยสิบเอ็ดกรัมต่อการเดินทางหนึ่งกิโลเมตรของผู้โดยสารครับนะอันนี้คือหกอันดับนะของยานพาหนะที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนมากที่สุดโดยเฉลี่ยทั่วโลกนะไล่จากอันดับนะที่นะต่ำที่สุดไปยังอันดับสูงที่สุดนะซึ่งได้ไล่กันมาเรียบร้อยแล้วนะครับนอกจากนี้การขนส่งเป็นผู้ใช้พลังงานรายใหญ่ครับแล้วก็เผาผลาญปิโตรเลียมส่วนใหญ่ของโลกภาคการขนส่งคิดเป็นสัดส่วนประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั่วโลกครับดังนั้นการเลือกวิธีการเดินทางที่เหมาะสมจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ควรคำนึงถึงนะครับเพื่อช่วยโลกของเรานั่นเองนะครับก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่านะการเดินทาง ด้วยวิธีนั้นวิธีนี้เนี่ยนะจะช่วยที่จะลดภาวะโลกร้อนลงเนี่ยไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับก็ลองพิจารณาดูนะใช้วิจารณญาณของนะครับคุณผู้ฟังแต่ละท่านนะครับว่านะใช้ยานพาหนะชนิดใดเหมาะสมนะครับใช้ยานพาหนะตัวนี้อาจจะเป็นตัวการทำโลกร้อนหรือเปล่านะครับอ่ะก็ลองไปพิจารณาดูนะครับนี่คือเรื่องราวของวิสถานโลกนะมาถึงท้ายรายการครับใครที่ฟังกันไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดนะครับหรือว่ารับฟังรับชมรายการอื่นๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ได้เลยนะเข้ามาที่ YouTube RMUTP Live นะเข้ามาแล้วก็จะมีหลากหลายรายการให้เลือกนะบางรายการก็สามารถที่จะรับฟังกันได้นะครับอย่างเดียวนะแต่บางรายการก็จะมีทั้งรับชมแล้วก็รับฟังนะโดยเฉพาะบางรายการที่สามารถที่จะรับชมได้ก็เห็นหน้าตาผู้ดำเนินรายการนะครับแล้วก็เห็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะที่จะดึงดูดนะครับดึงดูด ผู้ชมเอ่อดึงดูดผู้ชมนะของคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเอ่อคุณผู้ชมเลยทีเดียวนะครับนะซึ่งนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังชอบรายการไหนตอนไหนก็คลิกเข้าไปที่คลิปนั้นๆได้เลยนะแล้วก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้อยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับถ้าไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆนะย้ำอยู่เสมอเลยนะครับว่าเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live เข้ามาแล้วอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้รวมถึงรายการนี้วิทย์ดีเด็ดฝากไว้ด้วยครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้าเป็นประจำอัปเดตกันสัปดาห์ละสองตอนทุกวันพุธและประสวัสดีผ่านทาง YouTube ของ RMUTP Live เจอกันได้ใหม่ครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้ผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ วิทย์ดีเด็ด